สวัสดีครับ Thailand Top สิบ ภูมิใจเสนอ สิบ โรงแรมเด็ดในย่านหาด เจ้าหลาวจันทบุรี ที่จะทำให้คุณหลงรักทะเลและธรรมชาติ ที่นี่มีที่พักสุดชิลสำหรับคนรักการตกปลาและบรรยากาศเงียบสงบที่เหมาะกับการพักผ่อนจริง ๆ นอกจากนี้ยังมีห้องพักกว้างขวางพร้อมมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่จะทำให้คุณไม่พลาดแชร์ความประทับใจให้เพื่อนๆได้เห็น เคล็ดลับดีๆ ที่คุณจะได้พบกับอาหารเช้าสุดอร่อย และบริการที่ดีเยี่ยมจากทีมงานที่คอยดูแลคุณตลอดการเข้าพัก อย่าพลาดที่จะติดตามจนจบ เพื่อรู้ว่าโรงแรมไหนได้อันดับหนึ่งในการจัดอันดับของเรา
อันดับที่ สิบ เดอะเพียร์ แอ็ท คุ้งกระเบน เป็นที่พักสุดชิลที่เหมาะสำหรับคนรักการตกปลา บรรยากาศเงียบสงบ surrounded by ธรรมชาติ และเพลิดเพลินไปกับการตกปลาหมึกในคืนที่สวยงาม ห้องพักกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเข้าพักเป็นกลุ่ม มีมุมถ่ายรูป สวยๆ อย่างสะพานยาวที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีทีมงานที่บริการดี คอยช่วยเหลือในการตกปลา อาหารเช้าเป็นแบบ breakfast ง่ายๆ แต่เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ ใครที่ต้องการความสงบและกิจกรรมตกปลา ที่นี่ตอบโจทย์มากจริงๆ คุณจะต้องหลงรักบรรยากาศที่นี่แน่นอน
Let's go.
อันดับที่ เก้า นิวทราเวลบีชโฮเทล แอนด์ รีสอร์ท ตั้งอยู่สุดหาด เจ้าหลาวที่พักนี้มีรูปแบบห้องหลากหลาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน โดยเฉพาะบ้านหลังริมทะเลที่เปิดรับลมทะเลเย็นสบาย ที่นี่มีบรรยากาศดีติดทะเล พร้อมหาดทรายละเอียดที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แม้จะมีฝนตก แต่การสั่งอาหารมาทานในห้อง ก็ยังทำให้คุณได้สัมผัส บรรยากาศที่น่าจดจำ และห้องพักกว้างขวางสะอาดน่าอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันน้ำในห้องน้ำไหลแรง และคุณยังสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้น และตกดินได้อย่างสวยงาม ถ้าคุณกำลังมองหาที่พักที่ผสมผสาน ระหว่างความเป็นธรรมชาติและความสะดวกสบาย นิวทราเวล บีชโฮเทล แอนด์ รีสอร์ท คือคำตอบที่น่าสนใจ
Let's go.
อันดับที่ แปด โรงแรม เจ้าหลาว ทอแสงบีช เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับทุกคนทั้งครอบครัว คู่รัก หรือกลุ่มเพื่อน ตั้งอยู่ติดหาดเจ้าหลาว เดินไม่กี่ก้าว ก็ถึงทะเลที่น้ำใส บรรยากาศเงียบสงบสุด เงียบสงบสุด ห้องพักตกแต่ง เรียบง่ายแต่สะอาด มีทั้งห้องบนอาคาร และวิลล่าริมทะเลที่ให้ feel มินิมอล ห้องกว้างเตียงนุ่ม และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสระว่ายน้ำติดทะเล มีทั้งโซนผู้ใหญ่และเด็ก อาหารเช้ามีให้เลือกหลากหลาย และยังมีร้านอาหารริมทะเลให้บริการ ดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ ตกได้อย่างโรแมนติก พนักงานบริการดี ยิ้มแย้ม พร้อมต้อนรับทุกท่านอย่างอบอุ่น โรงแรมนี้คือ จุดหมายที่เหมาะกับการชาร์จพลังใจอย่างแท้จริง
Let's go.
อันดับที่ เจ็ด โรงแรมเจ้าหลาว คาบาน่ารีสอร์ท สัมผัสบรรยากาศที่งดงามริมทะเล พร้อมวิวทะเลที่สวยงาม ห้องพักกว้างขวาง และมีหลายรูปแบบให้เลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกพักในห้อง Pool Access หรือห้องบังกะโลก็จะได้สัมผัส ความสะดวกสบายห้องพัก มีแอร์เย็น น้ำแรงและเสียงรบกวนจากข้างนอกไม่มี สระว่ายน้ำที่นี่มีถึงสองสระทั้งสระหน้าหาด และสระส่วนตัวที่อยู่หน้าห้องพัก อีกทั้งอาหารเช้าก็มีหลากหลายให้เลือก พร้อมเบเกอรี่ และครัวซองที่อร่อยมาก เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง
Let's go.
อันดับที่ หก ขอแนะนำ แซนด์ดูนส์เจ้าหลาว บีชรีสอร์ท รีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมชายหาดที่สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง ห้องพักกว้างขวางสะอาด และมีอุปกรณ์ครบครัน รวมถึงมินิบาร์ฟรี และทีวีในห้องน้ำ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเข้าพัก นอกจากนี้ยังมี Kids Club และรถไฟให้นั่งเล่นสำหรับเด็ก อาหารเช้าที่นี่หลากหลายรสชาติดี และมีให้เลือกมากมาย ส่วนอาหารเย็นก็อร่อย และบริการดีมาก พนักงานยิ้มแย้มช่วยเหลืออย่างเต็มใจ ทำให้การเข้าพักของคุณเป็นที่น่าประทับใจอย่างแน่นอน
Let's go.
อันดับที่ ห้า โรงแรมรัตนปุระบีชรีสอร์ท เป็นที่พักขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับครอบครัว บรรยากาศเงียบสงบติดทะเล มีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กที่สะอาดน่าเล่น และน้ำทะเลใสดีมาก สำหรับอาหารเช้ามีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงที่แสนอร่อย นับเป็นจุดเด่นที่ไม่ควรพลาด พนักงานที่นี่เป็นมิตร และพร้อมให้บริการเสมอ ห้องพักสะอาด แอร์เย็นสบาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ และจะกลับมาอีกแน่นอน
Let's go.
อันดับที่ สี่ มัลดีฟส์บีชรีสอร์ท เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง บรรยากาศสงบวิวทะเลสวยงาม สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างเต็มที่ ห้องพักกว้างขวางสะอาดตกแต่งสวย ด้วยโทนสีอบอุ่น เตียงนุ่มหลับสบาย มีหลายเตียง เหมาะสำหรับกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัว ห้องน้ำสะอาด มีอุปกรณ์อาบน้ำครบ และกลิ่นหอมสดชื่น พนักงานบริการดียิ้มแย้ม และเป็นกันเอง สำหรับคนรักการถ่ายรูปมุมอิฐแดง และต้นไม้เขียวๆ ที่นี่คือสวรรค์เลยค่ะ อาหารรสชาติดี วัตถุดิบสดใหม่ ทำให้รู้สึกประทับใจในทุกมื้อที่รับประทาน เรียกได้ว่าที่นี่คือที่พักสุดพิเศษที่ต้องมาสัมผัสสักครั้ง
Let's go.
อันดับที่ สาม วิลล่าบลังก้าซีฟู้ด รีสอร์ท แอนด์โฮเทล สถานที่พักผ่อนที่ลงตัวติดชายหาด บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน และจัดเลี้ยงสุดพิเศษ ห้องพักสะอาด และมีวิวทะเลที่สวยงาม อาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะอาหารเช้าที่สร้างสรรค์ให้เริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดชื่น สระว่ายน้ำก็มีบรรยากาศดี เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก พนักงานบริการดีดูแลเอาใจใส่ ทำให้การเข้าพักของคุณเต็มไปด้วยความประทับใจ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่น่าจดจำที่นี่กันเถอะ
Let's go.
อันดับที่สอง ขอแนะนำบ้านอิ่มสุข รีสอร์ท ที่พักที่มอบความสุขและความอบอุ่นในทุกการเข้าพัก ตั้งอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ที่นี่สะอาดและบริการดีเยี่ยม พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใส คอยดูแลอย่างอบอุ่น อาหารที่ห้องอาหารรสจัดอร่อยทุกเมนู ทำให้คุณอิ่มอร่อย แบบไม่มีเบื่อ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆ เช่น การทำกระทงในวันลอยกระทง และห้องพักที่ติดทะเล ให้คุณได้สัมผัสกับทะเลใส และสะอาดได้อย่างใกล้ชิด บ้านอิ่มสุขรีสอร์ท คือที่พักที่คุณไม่ควรพลาด
Let's go.
อันดับที่หนึ่งโรงแรมวิลล่าพระจันทร์รีสอร์ท เป็นที่พักที่เงียบสงบและมีบรรยากาศดี เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ห้องพักติดทะเล เดินไม่ถึง สิบเก้า ก็ถึงน้ำชมทะเล ฟังเสียงคลื่น และนกร้องได้อย่างชิล ที่นี่มีบ้านพักเพียงเก้าหลัง จึงไม่รู้สึกแออัดสระว่ายน้ำ ให้คุณออกกำลังกายและผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ อาหารเช้าเป็น American breakfast และข้าวต้มกุ้งรสชาติใช้ได้ นอกจากนี้ยังใกล้ เจ็ดถึงสิบเอ็ด และตลาดอาหารทะเลเริมทะเล ที่จะทำให้คุณได้สนุกและอิ่มอร่อยตลอดการเข้าพัก พนักงานบริการดีและเป็นกันเอง ที่นี่คือคำตอบสำหรับการพักผ่อนที่แสนวิเศษ
อยากเช็คราคาห้องพักใช่ไหมครับ ง่ายๆเหมือนนับ หนึ่ง สอง สาม เลย หนึ่ง แตะคำว่า เพิ่มเติม สอง แตะคำว่า เพิ่มเติม อีกครั้ง สาม เลือกโรงแรมที่ต้องการ แล้วแตะที่ลิงก์หลังแว่นขยาย เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด สิบ อันดับเด็ดๆที่คุณอาจยังไม่เคยรู้